สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเปิดไมค์ในการเอ่อ พูด ใน YouTube ใน YouTube นะครับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลย ซึ่งผมก็จะมาเล่น แบบ แบบ obby แบบหนึ่ง นะครับ เราจะเล่นแบบไหน นี่แบบแบบ แบบเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน อ่า อืมครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมาเล่น แบบ obby ที่ชื่อว่าโรงเรียน หนีโรงเรียนนะครับ แล้วคือน่าจะเป็น obby อันใหม่ด้วยเพราะว่า ดู skin แล้วมันโหลด อืม ระวังนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลาวาตาย โดดเลย ระวังน้ำด้วยระวังน้ำรั่ว โอ้ยตาย วิธีนะคะ ถ้าสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้หรือว่าผู้เล่นเก่าคงจะรู้แล้วแหละครับ เพราะว่าผมก็เล่น Roblox มาประมาณสี่ปีแล้ว นี่ครับวิธีนี้ แต่ถ้าเป็นในโทรศัพท์มันก็อาจจะมองยากหน่อย แต่ถ้าผู้เล่นเก่าก็คงจะเคยชินแล้วล่ะครับ ก็ ทำไปทุกด่านใช่ ถ้า หาหาไม่เจอ โอ้ยตาย มีลาวาด้วย นี่ระวังลาวาด้วย ข้างล่างก็มีลาวา นี่ถึงจุด checkpoint แล้ว แล้วก็ทำการขึ้นไป บนบันได นะครับ แล้วก็ใช้วิธีเดิม คือการ หาว่าท่อไหนเป็นท่อที่แข็งอยู่ ก็ลองเลยครับ เพราะว่าคนเมื่อกี้ตกไปแล้ว ทำการเข้าไปเลยครับ หาทางก่อนว่าเข้าไปทางไหน มีการ โอ้ นั่นไง เออทางออก ก็ระวังนะครับ อย่าให้ไปโดน โอ้อ๋อนึกว่าจะโดดไปที่โต๊ะนะครับ อืม ทำผิด กระโดดไปที่โต๊ะ อ๋อ ต้องเป็นด่านนี้นะครับ ต้องกระโดดไปที่โต๊ะ โอเค แล้วก็กระโดดไปที่ โอ้ ตาย อย่าลืม ถ้าใคร ถ้าใคร รู้จักผมดีนะครับ ว่า เป็นไงบ้าง ชีวิตเป็นไงบ้าง เพราะว่าผมมีน้องครับ เออ น้อง น้องผมใน Roblox ก็ชื่อ Super Noob The Skate นะครับ ถ้าใครอยาก แอดเพื่อนก็สามารถกดติดตามได้เลย นะครับ สำหรับ ถ้า ดู YouTube น้องผมก็รัชนนท์กาสาก็ฝากไปติดตามด้วยนะคะ อืม ก็คลิปนี้จะมาแนะนำตัวด้วยนะครับ ก็ สำหรับใครยังที่ไม่รู้จักผม ช่องโชว์ช่องผมชื่อ ชยัง กูลกาสานะครับ อืม เป็นภาษาอังกฤษ อย่าลืมไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ชื่อผม นี่ครับ นี่ แอดได้เลยนะครับ ชื่อผมชื่อแบบนี้ ตอนนี้ก็ตายบ่อยมาก โอ้ วันนี้ก็ถ้าเล่นจบแล้วก็จะไปเล่นอะไรนะ เออ Minecraft Dungeon อืม ก็ เดี๋ยวผมจะทำคลิปลง Minecraft Java แล้วก็ Bedrock ด้วยนะครับ ปุ่มกระโดดเป็นไรวะเนี่ย โอเค ก็ กระโดดไป โอ้ย ตก อืมคอยไป เอ๊ะปุ่มกระโดดเป็นไรวะ นี่นะครับทุกคนแต่แต่แต่ก่อนผมก็เคยเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้เลย มาแล้ว อืม ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะครับเหลือ สามสิบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ ยี่สิบหกแล้ว ระวังนะครับ ห้ามให้โดนกระดาษเด็ดขาด แล้วก็ไต่ไปไม้บรรทัดบนไม้บรรทัดเลย <coughs> ทำการเหยียบยางลบ แต่ก็ระวังตก ด้วย โอ๊ย พูดไม่ทันขาดคำ ห้ามโดนพิน ทีนี้ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่ด่าน เหลืออีกสามด่านก็ถึงแล้ว ทีนี้ก็ถึงเส้นชัยนะครับ นี่ เรียกร้องเลย โอ้ ได้อะไรอ่ะ ได้สัตว์เลี้ยง ว้าว มีลิส มีลิสความเร็ว ความเร็ว ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย เราลองไปหนึ่งร้อยนะครับ โอ้ เร็วมาก เส้นทางสีเขียวนะครับ ผมชอบสีเขียว อ่ะ เส้นทางสีเขียว มันมีอะไร เอ๊ะ ทีนี้ก็เรียบร้อย เป็นการจบคลิปแบบ ที่ดีที่สุดที่ช่องผมทำมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ